สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ตุลาคมปี หกหก วันนี้ก็วันพุธนะครับ วันนี้ก็จะวางแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ ให้คอตำลาวนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปพาชมชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิมนะครับ เจริญหูเจริญตานะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้เจริญก็จะได้ แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ สำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ ลาวพัฒนารอบสองทุ่มนะครับเนาะลาวก็มีหลายอย่างหลายลาว รอบเน้นไปที่รอบสองทุ่มนะครับ จันทร์พุธศุกร์ประมาณนี้นะครับ ก็นี้ก็วิวสวยๆมาให้ชมนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับเนาะจุดชมวิวไปทำธุระนะครับเนาะก็แวะเที่ยว น้ำใสๆท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆนะครับเนาะลมพัดเย็นๆธรรมชาติบ้านเรานะครับจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ นานๆก็มองหน้ากันครั้งหนึ่งนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับ ลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับเนาะ แนวทางเลขหกตัวนะครับลาวพัฒนามีศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์เดือนดีมากกับแปดเบิ้ลบ่อยมากนะครับเนาะ ลาวพัฒนาจับทางยากมาก พี่เขาเบิ้ลบ่อยนะครับเนาะ ไม่เบิ้ลก็วนๆเวียนๆนะครับเนาะจับทางยากยอมรับจับทางยากมากลาวพัฒนา ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับห้าแปดเป็นสองตัวล่างนะครับ ส่วนศูนย์ ศูนย์เป็นสองตัวบนนะครับเนาะ แปดศูนย์ศูนย์หรือว่าแปดร้อยก็เป็นสามตัวบนนะครับ แนวทางบ่าวสารคามไม่มีนะครับเนาะแปดห้ากับศูนย์ศูนย์ ไม่มีนะครับ แปดมีแต่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามนะครับไปไม่ถึงนะครับ ศูนย์ศูนย์ก็ไม่มีทางนะครับเนาะถ้าศูนย์ศูนย์ตัดไปเลย ผู้บ่าวสารคามไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับเนาะ เบิ้ลตัดทิ้งเลย แต่บางที่ สองตัวล่างเป็น เป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับเนาะ ก็อาจจะได้นะครับเนาะบ่าวสารคามมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม อาจจะได้ตัวกลับไปนะครับเนาะแต่ละเขตไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเขตแต่ละที่เหมือนกันเห็น เอฟ ซี ทักมานะครับเนาะ ได้แปดศูนย์ศูนย์แปดก็ดีจะด้วยนะครับให้ได้ แต่ทางฝั่งสารบ่าวสารคามอยู่เขาเอาห้าแปดนะครับ ฝั่ง เอฟ ซี บางคนบอกว่าเอาแปดศูนย์ศูนย์แปดเป็นตัวล่าง เอาศูนย์ศูนย์เป็นตัวบนประมาณนี้ ก็ได้แปดได้ศูนย์แปดไปก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ตัวบ่าวสารคามไม่ได้นะครับโดนนะครับโดนอีกแล้วครับท่าน จับทางยากมากนะครับเราจับทางยากมาก กลับไปกลับมานะครับเนาะ ไม่เบิ้ลก็อะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ จะเป็นยังไง จะจับทางได้ไหม หลบได้หลบไปนะครับเนาะ หลบได้หลบไป วันนี้สะดวกจดก็จดไว้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกหก สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ ลาวพัฒนา รอบสองทุ่มนะครับ รอบสองทุ่ม หรือสองทุ่มสิบห้า ประมาณนี้นะครับเนาะ ลาวพัฒนา วันนี้เด่นเก้าเด่นศูนย์นะครับ เด่นเก้าเด่นศูนย์ จับคู่นะครับ ถ้าเก้ามาก็เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ ถ้าเก้ามา แต่ถ้าศูนย์มาก็ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แต่ถ้าเป็นตัวรองก็เป็นหนึ่งนะครับเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้เด่นเก้าเด่นศูนย์ ถ้าเก้ามาเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แต่ถ้าตัวเด่น เก้ากับศูนย์ไม่ทำงานนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งแทนนะครับเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ดูที่จะเป็นยังไง จะจับทางได้ไหม จะแก้มือได้ไหม หรือว่าจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับเนาะ ก็ลุ้นไปด้วยกัน งวดที่แล้วก็แปดเดินดีนะครับ ศูนย์แปด ห้าแปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เยอะมากนะครับเนาะ ออกแปดร้อยนะครับ สามตัวบนออกแปดร้อย สองตัวล่างออกห้าแปดนะครับ วันนี้ จะเป็นยังไง ศูนย์จะเหลืออยู่ไหม หรือจะยังไง หรือว่าแปดจะเหลือ ผมว่าต้องมีตัวเหลือแน่นอนครับ ห้ากับแปดกับศูนย์ มีเหลือแน่ๆครับ จะเป็นตัวไหนแค่นั้นแหละ คาดว่านะครับเนาะ ก็ขอให้เป็น ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับเนาะ ถ้าเหลือศูนย์ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ สำหรับคอตำลาวนะครับ ตำลาวรอบสองทุ่มครึ่งนะครับ ลาวพัฒนานะครับเนาะ บางคนว่าลาวนะเอส บางคนทักมานะครับเนาะ ลาวก็มีหลายอย่างนะครับ ลายนู่นนี่นั่น กาชาติเอ่ยอะไรต่างๆนานานะครับ เยอะแยะ ลาวรอบสองทุ่มนะครับ สองทุ่มสิบห้าประมาณนี้ครับเนาะ ออกเสร็จก็สองทุ่มครึ่งประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ